พยายามรำลึกถึงอารมณ์ของจิต ไม่ว่าเราจะอยู่ขณะใด เราจะรู้ทั่วพร้อมด้วยกายด้วยใจ อิริยาบถสาม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม จะมีอาการจะมีพฤติกรรมของมัน เราจะพึงรู้ถึงพฤติกรรมกายวจีมโน แล้วก็ปรับปรุง ปรับปรุงอย่างจริงใจด้วยสามารถ เราจะต้องพยายามพัฒนาพฤติกรรมของเราเสมอเสมอ สุขอยู่ที่ใจ ทุกข์อยู่ที่ใจ อาการกายมันไม่ใช่อาการทุกข์ อาการวจีก็ไม่ใช่อาการทุกข์ แม้อาการของใจที่มีพฤติกรรมที่มีการงานอยู่ มันก็ไม่ใช่ทุกข์ แต่ความสุขความทุกข์อยู่ที่การยึดถือ การฝืนการต้าน ถ้าเผื่อไม่พอใจหรือไม่สมใจมันเป็นทุกข์ อิทธารมณ์อนิถารมณ์เป็นทุกข์เป็นเหตุแห่งทุกข์ แม้อิทธารมณ์เป็นความพอใจ นั่นคือตัวเชื้อที่จะต่อให้เราไปเป็นทุกข์ สุขทุกข์ อยู่ที่ใจ ดังนั้น ปรับกายก็ดีไปสู่กุศล ปรับวจีก็ดีไปสู่กุศล แม้แต่ปรับอาการใจ การงานของใจที่ยังทำงานอยู่ มีพฤติกรรมอยู่ก็ปรับไปสู่กุศล ส่วนอาการอารมณ์ของใจนั้น เราพึงตั้งเราพึงวาง เราพึงรู้ให้เป็น รู้ให้หยุดให้ขาด แล้วทำให้ตรง ทำความเข้าใจให้มั่นในจิตใจ ทำความรู้ให้ยิ่ง แล้วพึงประพฤติสม่ำเสมอ หยุดให้ได้ ตายให้ได้ และทำให้เกิดให้ได้ เป็นให้ได้ วิญญาณเป็นตัวสำคัญที่สุดของชีวิต ตั้งแต่สรรพสัตว์มาจนกระทั่งถึงความเป็นสรรพสัตว์เลิศคือ มนุษย์ เมื่อผู้ที่ถึงขั้นเป็นมนุษย์โส มีจิตวิญญาณที่ทรงประสิทธิภาพสูง จะใช้จิตวิญญาณนั้น จะฝึกจิตวิญญาณนั้นให้มีคุณค่า ให้มีประโยชน์ยิ่งที่สุด ที่จะยิ่งเป็นสมบัติอันเลิศของโลก เพราะจิตวิญญาณนั้น จะถอดตัวถอดตน จะเป็นจิตวิญญาณที่ หมดความเห็นแก่ตัว ไม่เผาผลาญ ไม่ทำลาย อาศัยโลกแต่น้อยเป็นพลังงานเชื้อเพลิง แล้วก็ใช้ชีวิตร่างกายที่มีประสิทธิภาพจากเชื้อเพลิงเหล่านั้นขึ้นมาเป็นคุณค่า เอื้ออาทรต่อธรรมชาติโลก ต่อสรรพสัตว์โลก จิตวิญญาณของมนุษย์โสจึงเป็นจิตวิญญาณที่ประเสริฐสูงสุด ทรงคุณค่า สำหรับผู้ที่เข้าใจวิธีการ และก็ได้อบรมบำเพ็ญ ชำระล้างจิตวิญญาณนั้นให้บริสุทธิ์สะอาด และเป็นจิตวิญญาณที่มีความรู้ยิ่ง ละตัว ละตน ละกิเลส ละความเห็นแก่ตัวออกไปได้อย่างแท้จริง จิตวิญญาณจึงทำให้สัตว์โลกที่เป็นมนุษย์โสสูงสุดด้วยประการฉะนี้